ครับชาบูน้ำดำไข่ดองครับ เริ่มต้นด้วยไข่สดเลยครับ เอาแต่ไข่แดงนะครับ เพื่อเตรียมจะมาดอง เราจะใช้กระเทียมสดสับมาดองกับมันนะครับ ตามด้วย soy sauce ครับคิโคแมนนะครับ อันนี้ใช้สีเขียวนะครับ low sodium นะครับ แล้วก็ใส่พอนสึนิดหน่อยครับ พอนสึนี่รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆเค็มนิดนึงนะครับ ดองไปเลยสัก สามสิบ นาทีครับ เตรียมเนื้อสิครับ เตรียมเนื้อต่อด้วยน้ำเดือดครับ ใส่ไปเลย soy sauce มิริน มิรินก็คือสาเกหวานครับ ใส่น้ำตาลเพิ่มไปความหวานอีกนิดนึงครับ ผงปลาแห้งครับ ที่จริงต้องใส่กับสาเกด้วย แต่สาเกได้กินหมดไปแล้วเมื่อคืนนี้ครับผม หลังจากนั้นก็ต้มใส่ผักเลยครับ เตรียมพร้อมเนื้อ เตรียมที่จะจุ่มนะครับ ลงนะครับ ชาบู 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 ลงแล้วครับ ข้าวสวยญี่ปุ่นครับ ร้อนๆเม็ดกลมๆครับ เอาไข่แดงมาโปะนะครับ ราดซอสเพิ่มอีกหน่อยครับ เพื่อความเข้มข้นนะครับ แล้วเอาเนื้อที่นั่นมาขยี้กับไข่แดงครับ อื้อหือ ตักใส่ปากครับ รออะไร ว้าว อร่อย